พระเอกดังเล่าชีวิตเบื้องหลังวัยเด็กเกเรมาก บ้านล้มละลายพ่อแม่หย่ากัน ตอนนั้นผมก็เหมือนเด็กหลังห้องดูโง่ในสายตาคนอื่นตัวเอง และต้องต่อสู้กับความคิดหลายอย่าง เลิกงานกลับมาก็ต้องอ่านบททั้งที่ใจไม่โอเค แต่ต้องทำเพื่อกลับไปสู่ในวันรุ่งขึ้นคือความรู้สึกของไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี ช่วง สองถึงสาม ปีแรกในวงการบันเทิงเจ้าตัวนั้น เจอคำต่อว่าสารพัดเขายอมรับว่าสาเหตุจากการไม่มีฝีมือและไม่มีใจ แต่ก็ต้องยอมทำเพื่อช่วยเหลือครอบครัวจากความพยายามและปรับตัวอย่างหนักที่สุดละครเรื่องยายกัลยา มัทุรสโลกัน คู่แค้นแสนรัก สร้างชื่อเสียงดันไมค์ให้กลายเป็นนักแสดงที่ดึงเรตติ้งให้ช่องเจ็ดขณะเดียวกันความรักในงานแสดงก็ค่อยๆบ่มเพาะ เล่าถึงจุดเริ่มต้นของไมค์ให้ฟัง ผมเป็นลูกคนที่สี่คนสุดท้องพ่อแม่ค่อนข้างตามใจ พอโตถึงจะรู้ว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องหรอก แต่ก็ทำให้รู้ว่าเขารักเรามากที่บ้านเปิดร้านขายของ ผสมสามารถหยิบเงินในลิ้นชักไปเลี้ยงเกมเพื่อนได้ ผมไม่ได้ก้าวร้าวกับครอบครัวแต่ด้วยนิสัยเอาแต่ไปแสดงออกกับเพื่อนทุกครั้งที่มีเรื่องต่อยตีที่โรงเรียน แม่จะเข้าข้างเชื่อฟังทุกอย่างที่เราพูด จำได้เลยว่าป สี่ มีเด็กเข้ามาใหม่ชื่อพรเทพ เขามาไม่นานแต่เป็นที่รักของทุกคนผมอิจฉามาก ชี้ใช้กล่องดินสอเขาละโยนทิ้งข้างห้องเรียน ตกเย็นเขาพยายามมาที่บ้านแม่ก็ซื้อของคืนให้เขาแล้วก็ยังเข้าข้างผม เพราะว่าเวลาผมอธิบายพูดให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูก ผมคิดว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนตอนม.ปลาย ที่ย้ายมาเรียนในโรงเรียนตัวเมืองขอนแก่น ช่วงแรกโดนเขม่าโดนรังแก เพื่อนเราก็ไม่เข้ามาช่วยตอนนั้นโกรธเพื่อนมากนะ แต่ใช้วิธีพูดตรงๆว่าทำไมทำแบบนี้ขณะเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ปรับนิสัยตัวเอง เลิกเอาแต่ใจ พอปรับตัวเองได้ก็กลายเป็นเพื่อนหมดกัน ตอนเข้ามหาวิทยาลัยเลือกเรียนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกภาษาจีนที่ตอนนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นช่วงปี สองสาม ผมก็ได้ไปเรียนที่เมืองชงชิง ประเทศจีนที่เรียนด้านนี้เพราะว่าอยากออกไปเห็นโลกภายนอก ปรากฏว่าตอนหลังบ้านล้มละลายสถานการณ์หนัก ถึงขั้นพ่อแม่หย่ากัน แต่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน ซึ่งที่แรกผมไม่รู้เรื่องคงใช้เงินหนักมือเวลาอยากได้เงินก็ขอแม่ แล้วก็ได้ทันที แต่ครั้งนั้นผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แม่ยังไม่โอนเงินมาให้ ที่สุดจึงต้องเล่าให้ฟังว่าบ้านล้มละลายแต่ก็กำลังพยายามหาเงิน แม่รักผมมากกลัวผมเสียใจ ตอนนั้นปรับตัวอะไรยังไงจากเด็กที่เคยได้ทุกอย่างโชคดีที่ผมปรับตัวง่ายคือเวลามีเงินเยอะก็ใช้เยอะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร จึงบอกแม่ว่าอยู่ที่จีนผมไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะได้ทุนค่าเรียนและค่าใช้จ่าย เรียกว่าฟรีหมด เงินที่แม่ให้ก่อนหน้านี้ผมแค่ใช้ไปกับการเที่ยวและกินของอร่อยเท่านั้น จากนี้ถ้าอยากเที่ยวผมอาจจะกินของอร่อยน้อยลง เพื่อจะได้เหลือเงินเก็บและก็เป็นแบบนี้ในทุกเรื่อง สถานการณ์ที่บ้านตอนนี้ก็ดีเยอะขึ้นแล้ว ทุกวันนี้ผม support บ้านทุกอย่าง ส่วนด้านจิตใจพ่อแม่ก็ happy เพราะว่าลูกได้เป็นพระเอก ช่วงแรกที่เข้าวงการ แค่แม่เห็นลูกออกทีวีก็น้ำตาไหลมีความสุข ต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์การเงินเป็นเหตุที่ทำให้ผมต้องทำงานในวงการบันเทิง ซึ่งก็ไม่ใช่ทางที่ชอบ plan ของผมคืออยากทำธุรกิจวงการบันเทิงไม่เคยอยู่ในความคิด มีแค่ช่วงม สี่ ที่ทางบ้านบังคับให้ลองไปประกวด Dashie Boy and Girl สองพันหก ได้ตำแหน่งรองอันดับสอง ได้รับการชักชวนให้เข้าวงการแต่ไม่อยากทำเพราะรู้สึกว่ามันเป็นวงการบันเทิงไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กอายุ สิบหก กระทั่งได้เรียนทุนต่อที่จีน ซึ่งพอเรียนจบปริญญาตรีเขาก็ยินดีสนับสนุนให้เงินเทียนเรียนต่อปริญญาโท ถ้าไม่ติดว่าที่บ้านเกิดปัญหาตอนนั้นก็การที่อยู่นั่นสำหรับผมคือสุดยอดแล้ว แต่เมื่อเกิดเหตุผมเห็นพ่อแม่เปลี่ยนทั้งภาพลักษณ์ภายนอกและสภาพจิตใจ พอกลับมาฝึกงานที่เมืองไทยตอนปีสี่ช่วงนั้นได้รับการชักชวนให้เป็นนักแสดงอีกครั้ง ผมคิดว่าการทำงานในวงการน่าจะช่วยแก้ปัญหาเงินของที่บ้านได้ ถ้าดังก็จะมีเงินไปช่วยพ่อแม่เรา เห็นตัวอย่างจากรุ่นน้อง เช่น ณเดชน์เล่นฟิตเนสเฟิร์สมาด้วยกันตั้งแต่อยู่ขอนแก่น น้องก็ดังมากพี่เวียก็เหมือนกัน ครอบครัวสบายหมดแล้ว ถ้าผมทำงานอยู่ที่จีนคงได้เงินเดือนประมาณ สองสาม หมื่นกว่าบาท กว่าจะได้เลี้ยงดูครอบครัว ถ้าให้แม่รอสิบปี จะสบายคงไม่ไหวก็ตั้งเป้าว่าเข้าวงการบันเทิงเก็บเงินซื้อคอนโดในกรุงเทพ แล้วชวนแม่มาอยู่ด้วย